ดอกผู้กองก็สิมาเอา
เรามาเอา
อุ้ยหอม
สี่ร้อยต้น
หอม
ต้น
หอมอันเสือเพิ่น
ต้นยางนาค่ะ
จ้าคันคันแม่นเฮาลงเชื้อจริงนี้
ลงเชื้อแล้วเรียบร้อย
ถือกินมันสิรู้เลยล่ะ
ถือกินถือ
อืม
แม่นค่ะคันเขาบ่ลงคันแม่
กิน
นี่
ไปซื้อสิบบาทจั่งใดก็บ่ทันได้ลงเชื้อ
มีเชื้อราแล้วนะคะเนี่ย
เพราะว่าเห็ดลงเชื้อน่ะมันมันสิแพงยี่สิบขึ้นต้นต้น
เลือกเลยค่ะแม่
อันนี้หนูก็สิแถมน้ำหมักให้
อันนี้สวยสวย
เออ จ้าแถมได้จังได้น้ำมักน้ำใดจังมานี่จังเงิน
พี่เลือกทั้งพี่นำ น้ำหมักนั่นแม่แม่เอาลงไว้จักประมาณสี่ห้าเดือนแม่จั่งล้างเด้อเพราะว่าตัวนี้เขาลงให้รอบที่
จ้า
อื
เจ็ดแล้ว
ม
เขาลงให้รอบที่เจ็ดแล้ว
สวยงามทุกต้นเลยค่ะ
อันนี้มันน้อยเดี๋ยวหนูสั่งลงอีกนั่นอุ้ย
เรามาเอาอยู่ที่ ห้วยขานะคะ เรามาเอา
ส่วนมากสั่งมีแต่บ่ได้มาบ้านเนาะมีแต่ออกไปหาลูกค้าเลยเลือกเอางามๆเอื้อยเลือกเอาม่วนมัน
สวยงามมากเลย
ซื่นๆปีข้างปีก็งามอยู่
ค่ะ สวยงามมากเลย
งามเบิดอะโลด
จังว่าสิ
งามเบิด
จักสิเอาตัวใดเออ
ถมถมหม้องนี้แล้วหนู
<laughs>
เอองามเบิด
สิสั่งยางนาลงจังว่าสั่งของเข้ามานี่
งามเบิดงามเบิด อืม
มันต้องถูกแดดแหน่บ่ถูกแดดแหน่เพราะว่าย้าน
อัน
อ่า
อันก็ได้ก็ได้จักต้นบัดนี้อันคิดเบิ่งล่ะ
ย้านรามันอัน ห้าร้อยคูณยี่สิบ
อัน ห้าร้อยคูณยี่สิบ
สามสิบ
ยี่สิบห้าบ่เอื้อสามสิบบ่
ฮะ เดี๋ยว
คิดดูเด้อ
ลางามตุนมันอันนี้ใส่
เสาห้าต้นนะคะ
เอาหนูให้ไปเลยนี่สามสิบต้นนี่ห้าร้อยเอา
ย่าจะมาเอาห้าละ โอ้ยทั้งแจก
แถมยายยายมาไกล
ทั้งแจกทั้งแถม <laughs> ขอบคุณนะคะ
บ่ยากดอก บ่ของหนูน่ะมันมันเฮ็ดเองอันนี้เองมันบ่ได้ยากดอกหนู
เป็นเชื้อราเชื้อรางามๆผลทีมงานเพิ่นหอมคาขนาด ทีมงาน
เฮ็ดค่านำ
ทีมงานเฮ็ดคาอุ้ยคาจังได๋จังงามแท้
สิกักเขาไว้หนูก็สิไปเอาเสื้อที่
ก็
พุ่น
ละนี่
ลูกค้าสั่งเสื้อ
คางามขนาดอุ้ย
ที่บ้านไหนก่อน
อัน อยู่บ้านน้องแสง
อยู่หนองแสงอยู่เจริญพัฒนาหนองแสง
แสง ลุงแสงมือเพชรจะได้มาหาเสือเฮ็ดค่ะ
อันนี้อันนี้เพิ่นเอิ้นบ้านคำขุนผาบ่
ฮะ
แม่นจ้ะแม่
บ้านลุงแสง
บ่
ผู้ใดอยากได้นั่นเพิ่นแล่นมานี่ล่ะ
มือเพชรว่า
รู้จักเพิ่นรู้จักเพิ่นก็เลย
แต่ว่าต้องโทรหาหนูก่อน เพราะว่าหนูบ่ค่อยอยู่บ้าน
อยากได้ต้นยางนานำเพิ่นก็เลยมา โอ้ค่านี่เอาเข้าตลาดบ่คะนี่
เอาเข้าโรงงาน
โอ้
โอ้โรงงาน
ช่วงแรกนี่ลาเห็น
เขาโรงพริกแกง
ยามแลงนั่งตั้งแต่เช้าฮอดค่ำ
ฮะ
เขาโรงพริกแกงไปอันโรงงานแยมฝรั่ง
อ๋อ
อันแม่ก็เห็นเจ้าอยู่เลยอยู่ตลาด
จ้า
อืม
อยู่ตลาดเฮ็ดบ้าน
จ้า
พี่
คนนะ
ค่าเบิดเลยเด้อค่ะนี่
หนูไปเอาเสื้อนะแม่เกลือหนูไปเอา
จ้า
ค่าค่าทั้งหมดเลย
ตลอด
เดี๋ยวบอกน้องแสงเลย
อันนี้ ขาทั้งหมดเลยนะคะคะ
เดี๋ยวจะน้องแสงบอกบ่
อาช่วงนี้บ่ค่อยค่ะ
บอกห่างแล้วเนาะ
ไม่ค่อยมี
มันออกโดนเหรอ
ฮะ
ออกมาโดนแล้วมันก็สิเบิดไปแน่
ออกมาโดน
ค่ะ
มันอยู่ไกลนะเข้านะ
งามมากเลยอืมพุ่นเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดพริกเนาะ
หลานสาวไอ้หนึ่งวินวินนั่น
พี่เก็บ
อ๋อ
ไปก็ยังบางเทื่อก็ได้มาเทื่อละกระตากระตาซ้ำนี่นะ
ถ้าคนก็บ่มีบ่ค่ะ
ฮะ
บ่มีบ่ค่ะ
บ่เพิ่นปลูกแต่ว่ามันบ่งามจั่งซี้ค่ะ เขาเจ้าปลูกอยู่แต่บ่ได้งามจั่งซี้ อันนี้เพิ่นปลูกเป็นสวนเดะเนาะค่ะเนาะ
แม่น
อุ้ยงามขนาด
นี่ยังหายากเลยนี่
ฮะ
ห้างเสื้องามเลย
อุ๊ยแม่นบ่ค่ะ
มาหัว
ขาวคุณคุณว่าไง
โอ้
หัวขาวขาวหัวเท่าแขน
ย เราจะเอา
จังเอาลงดิน
พุ่น เพิ่นแถม
ดินนี่อย่าให้เบ้ามันแตก
เพิ่นแถมอัน
ในโฮมแต่ในโฮม
เชื้อพร้อม
อย่าให้เบ้ามันแตกตอนเอาลง
อ่า
พยายามอย่าให้เบ้ามันแตกเพราะว่าอันหากแก้วมันซึมแล้วจ้ะหากแก้วมันซึมเลยอ่ะมันดูดเอาอันเชื้อเห็ดแล้วนะ
เราเปิดรถ อืม ค่ะ
บาดนี้จักสี่เดือนแม่จังลาดม้วนนี่
อืม
อืม
สิบต้นต่อขวดหนึ่งลาด
อื
ค่ะ
ม
จ้ะ
สามสิบต้นก็โอ้ยทั้งแจกทั้งแถม
เพิ่นบอก ขอบคุณเด้อลูกเด้อขอบคุณหลายๆ
จ้าจ้า
ขอบคุณ
เลย
เอาไปปลูกปีหน้าพอได้
หลาย ๆค่ะ
ขอบคุณมากๆ
เก็บเห็ด
ค่ะ อุ๊ย ปีเดียวบ่ปีเดียว
สองปีเอื้อยสองปีได้เก็บ
บ่ เออ
อันอันต้นส้มปลูกก่อนต้นเพิ่นเพียงที่แล้วเด้อ
จ้า
อืม
เพียงที่
อย่าให้คนเขาเหยียบ
บ่
เพราะว่าบริเวณคันแม่นเขาใส่เสื้อให้แม่จริงได
เอ้า บ่
จ้า
อืม
มันสิไปนำรากแก้วมันเสื้อเห็ดนั่น
อืม
เฮา
เอาฟางมากบ
อืม
งาม ๆ เลย
อืมเอาฟางมากบ
โอ้บ่ให้เขาเหยียบเจ้าของไปดู๋ๆเดะล่ะเจ้าของ
แม่นจ้ะ ออกไกลๆคันเราอันนี้นั่น
แบบมันเป็นสวนนะรวมเลยอยู่หั้น
อืม
จ้า
น้ำเชื้อเข้มข้นเลยเรา
เราเราเรา เราก็สิปลูกอันต้นนี้ฝั่งหนึ่ง
เราต้องไปละลายอีกบ่
บ่บ่พี่เทเลยเทราดเลยเขา
อ๋อ
อืม
ผสมสูตรให้เรียบร้อย
อื
เออโอเค
แล้ว
ม
จ้ะ
แค่ว่าเอาไว้สักหกเดือน
แม่น นี่นี่สองอาทิตย์จั่งให้แม่เลาเอาลงเด้อให้รามันเดินเต็มที่ก่อน
ต้นนี้สองอาทิตย์ก่อนเนาะ
อ่ะ
จั่งจั่งแม่นจ้ะ
ก็เอาไว้ทั้ง
ต้นนี้
จั่งเอาลง
ถุงจั่งซี้เนาะ
สองอาทิตย์จั่งเอาลงดิน
จ้าจั่งเอาลง อั่น ปลูก
โอเคค่ะ
สังเกตรามันนำรามันขึ้นขาวขาวมันสิขึ้นพองขึ้น
จ้ะจ้ะ
อืม โอเค อ้าว เราได้แล้ว โอเค ขอบคุณที่รับชมนะคะ กลับบ้านแล้วค่ะ ได้
ไปไปหน้าจะรวยต่อไปถ่ายเห็ดบัดนี้
ต้น <laughs> ต้นเห็ด เอ้ย ต้น
เห็ดระโงกแดงในทางพู้น
ต้นยางนา
จอดให้แม่เลาก็จอดโต๊ะน้ำอันนี้
สวยๆแล้ว
จ้า
ไม่เป็นไร
ใครสนใจ
โอเคค่ะ ขอบคุณเด้อ
สิยากหยังคันมีผู้สนใจเอื้อยก็